แซ่บบ่ แซ่บบ่ เผ็ดไหม กินอีกนิด หายร้อนแล้วเย็นแล้วครับ
เดี๋ยวขึ้นไปนั่งคู่กับพี่ออยถ่ายรูปข้างบนอีกนะ
แอร์ไม่ค่อยเย็นเนาะ
แต่มันไม่เย็น
ใช่แต่ในโรงหนังก็เย็นนะ โรงหนังเย็นมาก หนาวเลยแหละ
ทีเดียวหนาว
ไม่มีผ้าห่มนะ โรงหนังก็ไม่มีผ้าห่มให้นะ
ทำไมมันไม่ถูก
จิ้มหมดทั้งสี่เลยเหรอ นี่ไงภูผาก็แบ่งให้พี่ออยสิเอออันนี้ให้พี่ออยอันนี้ให้ภูผาสิก็แบ่งกันเออ
เดี๋ยวภูผาขึ้นอนุบาล3ตามมีรางวัลให้
อะไรก็ได้ กระดูกบา
<laughs>